สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวใหญ่พาเพลินนะคะมื้อนี้ก็สาวใหญ่กะ สิมา มาทักทายสบายดีกันนะคะ อากาศก็หนาวนะคะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนี่ยเด้อค่ะ อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ แต่ว่า ขณะนี้นะคะ มันก็อุ่นๆแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวใหญ่ก็มานำเสนอนะคะ ก็คือ ตำตำหมี่ใส่ผักใส่อีสังเนี่ยแหละหลายๆอย่างนะคะ ตำหมี่ตำซั่วตำปลาเฮานี่แหละ อืมมาแก้ส่วง อากาศมันเย็นมันหนาวสิลองมาแก้ แก้ง่วงแก้ให้มันส่วงๆกันนะคะ มันสิได้ฮิปฮอปกันไปเลยบัดนี้เฮาไปเบิ่งกันนะคะ อืมไปกินกันนี่แหละเออบ่ว่าเบิ่งดอกเฮ็ดแล้วแหล้วบัดนี้เฮาก็สิไปกินกันนะคะ มาค่ะทุกคน นี่นะคะ หน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้อันนี้ตำของเฮานะคะเฮาตำแล้วเลยเด้อจ้ะ ตำแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย เป็นจังไดหน้าตามันพอกินอยู่บ่ทุกคน ก็แซ่บเลยเนี่ยตำมีมีผักมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่หมักถั่วหมักเขืออืม นัวๆอะไรเนี่ย มาทุกคนบัดนี้ มีหยังหลายดอก บ่มีผักมีหยังกับ กินล้วนๆจังซี่มาเด้อมาเด้อค่ะ อืม แกะส่วงอีหลีคือว่านะเนี่ย อืม เผ็ดก็เผ็ด ทั้งแซ่บทั้งนัว ຢ້ານມັນຖືກຕາ ດີດໃສ່ຕານີ້ແສບເລີຍ. ກິນຜູ້ດຽວ. ເຜັດ.
อิ่มนะทุกคน กินบ่เบิดดอกแซ่บอยู่แต่เป็นหยังกินบ่เบิดมันหนึ่งมันหลายสองเลยจงไว้ลูก ลูกชายเลิกโรงเรียนมาแล้วก็กินต่ออยู่ อ่าฝากคลิปนี้กับทุกๆคนในเด้อค่ะ กับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามสาวใหญ่พาเพลินนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะฝากกดทุกอย่างนั่นแหละอืม ให้กำลังใจสาวใหญ่นะคะ ให้กำลังใจสาวใหญ่ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปชมกันต่อไปอีกนะคะพอได้มีแฮงเป็นกำลังใจให้ สาวใหญ่พาเพลินนะคะบัดนี้คลิปนี้เด้อค่ะเฮาก็สิจบลงเพียงส่ำนี้นะคะพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สบายดีจ้า